สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้าพี่น้อง มาจ้ามาเบิ่งรถ เก๋งคันนี้ที่พญาคำมัน <laughs> ทุบกระจกรถมื้อนั้นพี่น้อง ว่าสิเป็นจังใดอืม อืมน้องเตยกำลังเฮ็ดหยัง
เห็นอยู่ว่าคลิปเลยล่ะแต่ก็บ่ได้อัดคลิปเลยนะคือลืมเขาเลย
อืม เห็นไหมพี่น้อง
ลืมเลยยายหนุ่ยได้สิเราได้มาคลิปนี้อ่ะ
อืม
เอาแล้วมัน
เฮ็ดหยังก็เนี่ยว่านะ
เช็ดสติกเกอร์อัน ยางผ้าที่อัน อิหยังก็เทปใสเทปที่เราดึงกระจกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันเป็นกาวติดมันบ่ออกก็เลยเอา น้ำมันมาเช็ด
น้ำมันเบนซินมาเช็ดเตะ
จ้ะ เช็ดออกเลย
อืมหอม พี่น้องกระจกเด้อกระจกที่ทุบแตกมื้อนั้น
ดี ไอ วาย
<laughs> ดี ไอ วาย จัน
อ่ะ
ดี ไอ วาย สั่นพี่น้อง
ดี ไอ วาย ไหมพี่น้องเอ้ย เสียค่าใช้จ่ายได้อยู่เด้ล่ะ
เออ พอแอร์บ่ออกเนาะ
อืมให้อยากออก
ติดแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เสียเงินดอกจ้า
ดี ไอ วาย แต่บ่ยังหมดอย่างเดียว
อ่า บ่ได้เสียเงินจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เอาไปเรียบร้อยเด้อเนาะยายเนาะ
เออก็เรียบร้อยก็ดีอยู่เด้ล่ะ พี่น้อง เออนั่นน่ะเฮ็ดออก
เช็ดดูจ้า
ได้คือกันพี่น้องได้คือกัน
เรียบร้อยจ้ะย่างนะ
ย่างหน้าตาสร้างเลย เรียบร้อยจ้า
อ
อืมืเฮ็ดแล้วเราก็งามเนาะใส่อยู่ได้ล่ะเนาะใส่ปิ้ง
ม เอา เรียบร้อย
ใส่ปิ้ง
แค่ยันไอ้บอดจุ่มให้เยอะ
อืม
ยังว่าอยู่ก็หามาใส่ให้
อืม
เอาไปก่อนเดี๋ยวมันจะกลับมา
กลับมาเมื่อใดบุ สองเดือนผู้ใดบุ
แล้วว่าจะกลับวันที่อีหยังก็สิบเดือนสิงหานี้ มันจะอยู่จังได
สิ้นเดือนสิงหาแห่งใดวันที่สามกันยาเขาก็เป็นงานน่ะ
บ่ได้ไปดอกบ่มีเงินสำคัญ
สิ้นเดือนวันที่สามกันยา
คือบ่มีเงินมีทองไป
เพิ่นสิเป็นงาน อยู่ทางนราธิวาสพี่น้อง
อยากให้ไปอยู่อีมิ้นก็ได้ เมื่อใดเนาะสูเราก็ค่าใช้จ่ายเราก็บ่ไหวเนาะ
นี่แหละ พี่น้อง ดี ไอ วาย ไปยังหมด
คลิปเรียบร้อย
อืม เรียบร้อยว่าสั้นพี่น้อง
แล้วเอาขาเต็มมันติดกับ คราบกาว
พอได้ไปใส่มาใส่เอ้า พอได้ใส่งานเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนั้นเรารอดไปอั่นมัดถ้อยเสียให้เพราะถ้อยเสีย ตัวอั่น เหล็กครอบเหล็กล็อกถ้อยเสียหลุดขาดนะ เขามุดใต้ท้องไปอั่นเอาอั่น ลวดไปมัดไว้ให้
อันที่ดังเกลิกเกลิกน่ะเสาแล้วติ
เหลืออยู่ตรงหน้ามันน่ะจะเป็นกากบาท
อืม
กากบาทเดี๋ยวมันเวลาเป็นเรื่องไหนบ่กากบาทบุอิหยังบุสร้างมันบอกอยู่ เรียนพันกว่าบาทนี่แหละแต่บ่มีเงินไปเฮ็ด เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ก็มึง ชื่อใจ
จากมันยังท้องมีก็อื้ออาอยู่พี่น้องจักเป็นอีหยัง เห็นอีหยังบุน่ะ ท้องมีน่ะ ฮะ ย่างไปแล้วพี่น้อง นี่แหละจ้า ดี ไอ วาย ว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะเห็นหนูก็บ่รู้จักดอก มันแปลว่าหยังเนาะพี่น้องเพิ่นค่ะว่าพาว่า ดี ไอ วาย สั่นพี่น้องกระจกที่แตก เอามาใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยจ้า เป็นไงคะหมอดเฮ็ด เรียบร้อย กินข้าวกับตำส้ม พี่น้องเนี่ยหน่อยกินข้าวแล้วเนี่ยหน่อยค่อยออกมา กินข้าวกับตำส้มแล้วพี่น้อง ขันของเฮียพัดกะเรียบร้อยทุกอย่างเลยเด้อจ้าเด้อ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วจ้า นะพี่น้อง ยายหนุ่ยขับบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ยายหนุ่ยขับบ่เป็นขับเป็นก็สิขับไป หาเก็บเห็ดอยู่ดอกพี่น้อง วันนี้ วันโศกมาน พี่น้องเนาะพี่น้อง หลายๆคนผู้ใดโศกมานก็ได้ แปดศูนย์สี่เก้า อันนั้นสองสามสี่ศูนย์ รถนอนก็เป็นหกสามหกศูนย์เนาะพี่น้อง มีศูนย์ติดทุกคันพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ละจ้าให้หน่วยพาให้เบิ่งอัปเดตรถ เนาะจ้ะเนาะบ้านนอนรถนอนเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า เพิ่นก็รีวิวไปแล้วล่ะยายนุ้ยรีวิวอีกก็สิมีคนเบิ่งบ่บุ <laughs> เนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังจ้า ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามารับชมคลิปยายนุ้ยเนาะจ้าและเป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยตลอดมา ยายนุ้ยดีใจจ้ายายนุ้ยดีใจขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะจ้า ยายนุ้ยก็ขอบคุณหลายๆในความกรุณาเมตตากรุณา เดี๋ยวตนเดี๋ยวตนยายนุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า แต่ว่า รถ นอนเพิ่นเพิ่นขนหยังขึ้นไว้ เพิ่นเอาหน่อไม้สามหน่อนี่มาแต่ไสเพิ่นคือบ่เอาลงเนาะพี่น้อง เออเพิ่นคือบ่เอาลง รถนอนเพิ่นกะ โอ้ก็ได้อยู่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ล็อกดอกแต่ว่ายายนุ้ยบ่กล้าเปิดของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิงามคือเก่าล่ะก็เป็นตาอยู่คือเก่าล่ะเนาะจ้ารถนอน รถนอนเพิ่น เอามีความคืบหน้าอิหยังที่ยายนุ้ยพอถ่ายให้เบิ่งได้ยายนุ้ยก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเล็กๆน้อยๆเนาะช่องยายนุ้ยเนาะจ้าเนาะ เล็กๆน้อยๆ อัปเดต อัปเดตอัน ไปเรื่อยเนาะพี่น้อง อัปเดตไปเรื่อยเพราะได้ ได้ ให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยน้ำข่อยเนี่ยมามันเป็นหยังคือน้ำได้แท้
เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
ลงแต่มื้อเช้าเนี่ยล้มแล้วล้มอีกเนี่ยมันเป็นจั่งใดแท้เนี่ย
อ่า อ่า ตั้งหัวมันเถอะเดี๋ยวมันก็ได้ดอก มันบ่ทันได้ได้มันแต่นี่ลงแต่เช้าก็บ่ทันได้ได้
คือได้ทุกข์ได้ยากแท้
สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่จ้าสวัสดีจ้า